ทุกคนเคยไหม เห็นคนอื่นทำอะไรแล้วรวย แล้วเราก็ดูว่ามันเหมือนเป็นทางที่ใช่ แต่พอเรามาทำเอง แม่งเจ๊งทุกครั้ง และนี่คือร่องรอยที่เหลือของธุรกิจบางส่วนที่ตัวเองทำตามเทรนด์แล้วเจ๊งไม่เป็นท่า แล้วทุกครั้งที่เราเริ่มธุรกิจใหม่เริ่มอะไรใหม่ๆ เราก็คิดว่าเราคิดมาดีแล้วทุกๆครั้งเลยนะ จนวันหนึ่งอะมันต้องมาตั้งคำถามใหม่แล้วว่า ไม่ใช่ว่าธุรกิจทำแล้วทำไมถึงเจ๊งนะ แต่ทำไมเราถึงชอบกระโดด เอาตัวเองเข้าไปทำธุรกิจที่เขาฮิตฮิตกันอยู่ โดยที่เรายังไม่รู้จักมันจริงๆเลย วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ ชีวิตติดเทรนด์ที่ทำธุรกิจตามเทรนด์แล้วก็เจ๊งเสมอๆ พร้อมกับคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ของสมอง ที่มันอาจจะช่วยทุกคนให้หยุดคิด แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนแล้วกันเนาะว่าอย่าทำตามหลายคนที่เนี่ยรู้จักตัวเองจากธุรกิจ food truck ที่ประสบความสำเร็จ แต่น้อยคนมากๆที่จะรู้ว่าก่อนที่ฉันจะมาถึงจุดนี้ ฉันได้พยายามสร้างธุรกิจอะไรมาหลายอย่างมาก และแทบทุกอย่างมันจบลงด้วยคำว่า เจ๊ง แล้วพอมันนั่งย้อนดู pattern ตัวเองนะมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเว้ย เพราะว่าตัวเองเนี่ยมักจะเลือกทำเลือกเริ่มธุรกิจ อันที่เราเห็นคนอื่นทำแล้วดูดีดูประสบความสำเร็จ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังตัดสินใจจากภาพด้านนอก ไม่ใช่จากความเป็นจริง ก่อนที่จะมาทำ food truck ก็เคยทำ food cart มาก่อน ก็ขายเครปเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า food cart เนี่ยจะจอดอยู่ที่เราจะเช่าที่ที่หนึ่งแบบตายตัวเนาะ ตอนนั้นน่ะไอเทรนด์ food cart ที่โอเรกอนน่ะมันมาแรงมากๆเลยทุกคนมันบูมมากๆจำความคิดของตัวเองได้ คิดว่า เอ้ย ถ้าคนอื่นเขาทำได้ ฉันก็น่าจะทำได้ สุดท้ายก็เจ๊งค่ะ วิธีคิดแบบนี้ทุกคนในทางจิตวิทยาเขาเรียกว่า social proof คือสมองของเราเนี่ยมันจะตีความว่าถ้ามีคนทำเยอะ มันคือปลอดภัย ซึ่งกลไกเนี้ยนะช่วยมนุษย์เราในสมัยโบราณตอนที่เราเป็นมนุษย์หินยุคถ้ำเนาะ แต่ในโลกสมัยปัจจุบันททุกคนในโลกของธุรกิจ คนทำเยอะมันก็แปลว่าอะไร การแข่งขันสูงและกำไรต่ำ ปัญหาคือสมองอะมันไม่ได้แยกโลกสองใบเนี้ย ให้เรา มันเอากลไกเก่าๆมาช่วยเราตัดสินใจเรื่องการเงินโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณจะเริ่มธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอะอย่าทำเพราะแค่เห็นหลายทำหลายคนทำแล้วรวยแล้วดูประสบความสำเร็จ เพราะสมองจะหลอกคุณทันทีว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีสิ่งที่น่าทำให้ทุกคนลองหยุดคิด แล้วถามตัวเองดีๆ ว่าเรากำลังตัดสินใจ เพราะเราเข้าใจธุรกิจนี้จริงๆ หรือว่าเราทำเพราะมันมี social proof กันแน่ พอทำ food truck ไปเนี่ยมันก็มีเทรนด์ใหม่เข้ามาอีกทุกคนคือการแพ็คของทำของส่งขายห้าง ร้าน food truck ตัวเองอะ่ะเราทำ นูเทลล่าในแบบของเราอยู่แล้วเราทำเอง เพราะว่าเราขายของที่ตลาด Farmers Market เนี่ยเขาก็จะชอบของที่ทำเอง เราก็คิดแค่ว่า เออ ถ้าเราทำอยู่แล้วเราก็ไปขายส่งห้างเพื่อเป็นรายได้เพิ่มเนาะ แล้วตอนนั้นอ่ะมันเป็นเทรนด์ใหม่ที่เฮ้ยใครๆก็ทำของไปขาย รีเทล แบบเนี้ย ที่เนี่ยมันก็มีคลาสให้เรียนด้วยนะ เคสตัวอย่างเต็มไปหมด แล้วก็ที่คลาสที่ไปเรียนเขาก็แบบจะมี connection ให้เรากับทั้งห้างด้วย แล้วคนที่โอเรกอนเนี่ยมีน้องที่เขาทำเขาเรียกว่า nut butter เนาะหรือว่าเนยถั่ว เขาทำขาย แล้วเขาได้เอาไปออก Shark Tank กิจการขยายใหญ่โตโคตรประสบความสำเร็จอะแล้วฉันก็คิดเหมือนเดิมอีกแล้ว เฮ้ย ถ้าคนอื่นทำได้ ฉันก็น่าจะทำได้นะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็ชอบกินนูเทลล่าในเวอร์ชันที่เราทำนะ ลูกค้าชมว่าอร่อย แล้วก็ชอบมากินเวลาเราทำใส่เครปอะแล้วพอเราทำจริงๆ เราก็เอ่อเนี่ย ป้ายยังอยู่เลย คือเป็นแพ็กเกจแล้วก็ไปขายในห้างได้จริงๆ เราได้เข้าไปในห้างห้างหนึ่งหลายสาขาด้วย คือตอนแรกไปส่งสาขาหนึ่งมันก็เพิ่มเป็นสอง สาม สี่อะไรไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันกระจายไปทั่วเลยนะ แต่ความจริงอีกด้านคืออะไรทุกคน ไอ้ร้านที่กระจายไปทั่ว ถ้าเราจ้างเขาไปส่งอะขาดทุน เราก็เลยต้องขับรถไปส่งเอง เสียค่าน้ำมัน เสียเวลาหนึ่งเคสของเราอะได้กำไรประมาณ ยี่สิบ เหรียญเองอะค่าน้ำมันค่าเวลาเราหมดแล้วสรุปเราไม่ได้เลยเลยทำต่ออะมันก็ไม่ได้ล้มไปในทันทีนะ มันพอไปได้เข้าใจปะ แต่ก็จะต้องเหนื่อยขึ้น เครียดขึ้น มันเป็นการที่จนลงแบบช้าๆ แล้วมันก็เอาเวลาทำมาหากินจากการทำ food truck ขายเครปเนี่ยไปด้วย อันเนี้ยคือการเจ๊งที่อันตรายที่สุดเลยนะ เพราะมันดูเหมือนว่าเรากำลังพยายามอยู่ด้วย มันมีงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะ ที่พูดตรงกันว่ามนุษย์น่ะ กลัวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง มากกว่าการกลัวเสียเงินในระยะสั้น หรือที่เขาเรียกว่า FOMO นั่นแหละ Fear of missing out หรือพูดง่ายๆก็คือสมองเรามันไม่ได้กลัวจนทุกคน มันกลัวว่าเราไม่ทันคนอื่น โดยเฉพาะในสังคมที่ความทันสมัยอ่ะมันผูก ไว้กับคุณค่าของคน พอเราเห็นเทรนด์อะไรใหม่ๆเนี่ยสมองอ่ะมันจะเร่งให้เราตัดสินใจ ก่อนที่เราจะถามคำถามยากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าทุกคนจะเริ่มทำอะไร ก็ควรที่จะลองถามตัวเองว่า สิ่งที่เราคิดอยากทำเนี่ยเราทำเพราะเราเข้าใจธุรกิจนั้นจริงๆ หรือว่าเราทำเพราะเรากลัวตกขบวนทุกคน และหลายครั้งเลยนะ คนเราไม่ใช่แค่อยากทำธุรกิจนะ เรากำลังอยากได้ตัวตนของคนที่ประสบความสำเร็จ ร้านกาแฟนักลงทุนธุรกิจสุขภาพเอ่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องรายได้หรอก แต่มันคือภาพว่าฉันคือคนแบบนั้น ฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าทุกคนรู้สึกว่าพอเราคิดถึงธุรกิจที่เราจะทำนั้น แล้วภาพลักษณ์ของเราในหัวมันดูดีขึ้นมาทันที ก็ต้องระวังให้ดี เพราะนั่นอาจจะไม่ใช่สัญญาณที่บอกว่าธุรกิจนั้นเหมาะกับคุณ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณที่ว่าเราอยากทำธุรกิจนั้น เพราะเลือกจากภาพ ไม่ใช่จากความจริง ในทางจิตวิทยาเขาเรียก อันนี้ว่า identity borrowing คือการยืมภาพความสำเร็จของคนอื่น มาใช้ตัดสินใจแทนตัวเอง โดยที่ยังไม่ตั้งคำถามว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเหมาะกับบทบาทนั้นหรือเปล่า ตอนฉันทำธุรกิจโลชั่นจากธรรมชาติเนี่ยเธอกล่องยังอยู่เลย สาริกา Natural เนาะสาริกาบ้านบ้านเกิดบ้านนอกฉันเนี่ย จริงจังมากนะอยู่ทำสูตรเองเนี่ย สูตรโลชั่นเนี่ย ซึ่ง ที่ปรึกษาเขาก็บอกฉันตรงๆเลยนะว่าไอ้โลชั่นเนี้ยนะ ตลาดมันอิ่มตัว เพราะว่ามันบูมมากๆ คนหันมาใช้ของธรรมชาติเยอะในช่วงนั้น แต่ฉันเองไม่ไม่ได้ยินหรอกคำว่าอิ่มตัว ฉันได้ยินแค่ว่าเฮ้ยแต่ของฉันมันไม่เหมือนใครนะ ซึ่งมันก็อาจจะจริงที่เรา ทำสูตรออกมาแล้วมันไม่เหมือนใคร แต่ความจริงอีกด้านคือมันไม่ใช่สิ่งของที่ลูกค้าเขาขาดไม่ได้ทุกคน แล้วคู่แข่งเยอะไปหมด ตลาดอิ่มตัวจริงๆ คือตลาดมันไม่ได้จ่ายเงินให้กับความตั้งใจของเรา หรือว่า ไอ้ตัวตนที่เราดูดีอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของธุรกิจโลชั่นจากธรรมชาติ ตลาดเขาจ่ายเงินให้กับให้กับสิ่งที่ถ้าเขาไม่มีแล้วเนี่ยชีวิตเขาจะลำบากขึ้นจริงๆ และกับดักพวกนี้นะที่เกิดกับตัวเองไม่ใช่เฉพาะการทำธุรกิจเท่านั้น ตัวเองเคยเทรดหุ้น เพราะว่าเราเห็นคนอื่นอะทำเงินเป็นล้าน เห็นกราฟ เห็นคนโพสต์ เห็นคนบอกว่าเฮ้ยถ้าอยู่ศึกษาดีๆอะ you ประสบความสำเร็จแน่นอน และในตอนนั้นพอคิดไปคือเราไม่ได้คิดว่าเรากำลังทำอะไรที่มันเสี่ยงนะ เราคิดว่าเรากำลังทำสิ่งที่คนฉลาดเขาทำกันอยู่ แต่นี่คือ social proof ในแบบที่แรงขึ้นเร็วขึ้น เพราะแทนที่ตัวเองจะเห็นความเสี่ยงและความล้มเหลว เราไปเห็นแค่ภาพที่เขาตัดออกมาแล้ว มีคนทำแล้วก็รวยมากประสบความสำเร็จ และเมื่อภาพของนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมันชัดอยู่ในหัว identity borrowing มันก็เกิดขึ้นอีกครั้งทุกคน แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะ แต่มันเป็นคำถามที่ว่า ฉันเป็นคนแบบนั้นได้ไหม ฉันเป็นคนที่เก่งฉลาดประสบความสำเร็จแบบนั้นได้ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวเองสูญเสียไปไม่ใช่แค่เงินหายนะ ฉันเริ่มสงสัยตัวเองแล้วเรื่องคุณค่าในตัวเอง เพราะตอนนั้น เราไม่ได้มองว่ามันคือการทดลองลงทุน แต่มันมองว่ามันคือหลักฐานว่าฉันเก่งพอหรือฉันไม่เก่งพอ เรื่องนี้ก็ทำให้นึกไปถึงแม่ตัวเองด้วยนะ มีช่วงหนึ่งที่เมืองไทยอ่ะใครๆก็อยากเปิดร้านกาแฟอยู่ แล้วแม่ฉันก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเว้ย แต่ตัวเองก็ถามแม่ว่าเฮ้ยหมู่บ้านสาลิกาอยู่เล็กนิดเดียวอ่ะคนจะมากินมีกี่คนขายได้วันละกี่แก้ว แต่คือเครื่องชงกาแฟอยู่ราคาเป็นแสนนะ ตอนนั้นมันทำให้ตัวเองได้เข้าใจว่าเราไม่ได้กำลังที่จะซื้อทำธุรกิจหรอกอยู่ เรากำลังซื้อภาพชีวิตที่สังคมบอกว่ามันดูดี สมองมนุษย์น่ะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้คิดเรื่องตลาดหรือว่ากำไร มันถูกออกแบบมาไม่ให้โดดเดี่ยว ไม่ให้หลุดจากกลุ่ม และไม่ให้ดูแย่กว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ตัว สมองนี้เองก็จะพาเราตัดสินใจ ตามเทรนด์ซ้ำๆแบบฉันนี่แหละ แล้วก็จะมานึกโทษตัวเอง เฮ้ยกูพลาดอีกแล้วอะสุดท้ายคือตัวเองไม่ได้โทษเทรนด์หรืออะไรนะ โทษตัวเองนี่แหละ โทษการตัดสินใจของตัวเองที่เรารีบเชื่อก่อนที่เราจะถามความจริง ก่อนที่เราจะศึกษาข้อมูลให้ละเอียด ทุกวันนี้ตัวเองทำธุรกิจ food truck ทำเครปเนี่ย แล้วมันรอดอยู่อันเนี้ยอันเดียว มันก็เป็นเพราะว่าเราหยุดคิดนะว่าที่ทำมาทั้งหมดธุรกิจอะไรที่เลี้ยงเราได้จริงๆ สุดท้ายก็เป็นเครป food truck นี่แหละ อันนี้อันเดียว บางทีไอ้ชีวิตที่เราติดเทรนด์เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไม่คิดนะ แต่เราคิดไวกว่าการตั้งคำถาม ถ้าวันนี้ทุกคนก่อนจะทำอะไรกล้าตั้งคำถามจริงๆ นั่นก็อาจจะเป็นกำไรที่ดีที่สุดแล้วสำหรับทุกคนนะคะ If you found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends, and subscribe for more. I'll see you in the next one.